ไหนใครบ้างคะเป็นสายบุฟเฟ่เหมือนแพงบ้างทั้งชาบูหมูกระทะก่อนหน้านี้นะคะแพงกินแทบจะทุกวันน้ำหนักของแพงนะคะพุ่งทะยานถึงห้าสิบห้ากิโลกรัมเอวใหญ่มากตูดใหญ่มากหน้าท้องใหญ่เหมือนคนท้องห้าเดือนเลยล่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะสัดส่วนของแพงเนี่ยนะเล็กลงมากๆเลยหน้าท้องไม่มีแล้วเพราะว่าแพงมีตัวช่วยนี่แหละค่ะทุกคนคะตัวช่วยของแพงนะคะ FOS Fiber Drink นะคะตัวนี้อัดแน่นด้วยสารสกัดนะคะที่แบบตัวเด็ดๆทั้งนั้นนะคะทั้งเมลอนเอ่ยกระบองเพชรส้มแขกเอ่ยนะคะแล้วก็ยังมีสารสกัดตัวอื่นอีกมากมายนะคะที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลนะคะระบบขับถ่ายของเราให้ดีขึ้นใครนะคะที่กินมื้อหนักๆไปสามวันสี่วันขับถ่ายทีหนึ่งทานตัวนี้ไปเลยนะคะตื่นเช้ามารู้เรื่องเลยนะคะระบบขับถ่ายดีมากไม่ปวดท้องบิดเวลาขับถ่ายแน่นอนนะคะและที่สำคัญตัวนี้ยังช่วยนะคะดักจับไขมันนะคะล้างสารพิษในลำไส้ลดการเกิดมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ
หลังจากที่เรานะคะทานมื้อหนักๆมาตลอดทั้งวันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ชง FOS Fiber Drink ตัวนี้ทานก่อนนอนด้วย บอกเลยนะคะว่ารสชาติอร่อยทานง่าย และที่สำคัญมีอย.เรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ FOS นะคะ Fiber Drink ไปลองทานราคาไม่แพงแล้วก็ที่สำคัญเห็นผลชัดเจนแบบนี้เลยเอวเล็กนะคะสัดส่วนลดลงได้แน่นอนอยากให้ทุกคนนะคะได้ลองทานกันนะคะ